เตรียมใจให้พร้อม Xiaomi Pad Mini ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้ว พร้อมข้อเสนอพิเศษ ที่น่าตื่นเต้นตลอดเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะทำให้คุณคิดถึงการอัปเกรดอุปกรณ์ของคุณทันที แต่รอให้ได้ฟังรายละเอียดก่อนเพราะนี่คือแท็บเล็ตมินิที่อาจพลิกโฉมการใช้งานของคุณไปเลย จากข่าวล่าสุดในหมวด ไอ ที เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot tpad dot net slash it เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม หกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที สองศูนย์สองห้าหนึ่ง ศูนย์ศูนย์สาม เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot tpad dot net slash it slash สามหกห้าศูนย์แปดสองสอง Xiaomi ประเทศไทยได้ประกาศเปิดตัวสมาร์ทโฟนซีรีส์เรือธง Xiaomi สิบห้า ที Series ที่มา พร้อมนวัตกรรมเทคโนโลยีมือถือระดับสูงภาพถ่ายที่ยอดเยี่ยมและดีไซน์ที่หรูหราในราคาเริ่มต้นเพียง สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมถึง Xiaomi Pad Mini แท็บเล็ตมินิรุ่นแรกของ Xiaomi ในตลาดโลกในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อย่างเป็นทางการในไทยพร้อมโปรโมชั่นพิเศษตลอดเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Xiaomi Pad Mini ได้รับการออกแบบมาให้กระทัดรัด และคำนึงถึงสรีรศาสตร์ของผู้ใช้เป็นหลัก เพื่อให้คุณรู้สึกสบายมือสูงสุด เมื่อถือใช้งานไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือการทำงาน หรือการเล่นเกม หน้าจอ สาม เค ขนาด แปดจุดแปด นิ้ว ที่มีความละเอียดสูงถึง สามศูนย์ศูนย์แปด บ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ พิกเซล และความหนาแน่นพิกเซล สี่ร้อยสาม พี พี ไอ ทำให้ภาพคมชัด และสดใส ราวกับภาพยนตร์เลยทีเดียวอัตราการรีเฟรชที่ปรับได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ช่วย ให้การตอบสนองรวดเร็วและลื่นไหลเป็นพิเศษ ลองนึกภาพว่าคุณเลื่อนหน้าจอหรือเล่นเกมได้อย่างราบรื่น โดยไม่มีสะดุดเลย และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองขอ สาม Dolby Vision สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน ยกระดับสีสันคอนทราสต์ และรายละเอียด ให้ดูสมจริงยิ่งขึ้น ด้วยความสว่างสูงสุด เจ็ดร้อย นิตส์ พร้อมเทคโนโลยีหรี่แสง ดี ซี และการรับรองจาก ที ยู วี Rheinland ถึง สาม ระดับคุณจึงใช้งานหน้าจอได้นานๆ โดยไม่ล้าตาสำหรับเสียง Xiaomi Pad Mini มาพร้อมลำโพงสเตอริโอคู่ที่รองรับระบบเสียงไร้สายความละเอียดสูง Hi-Res และ Dolby Atmos สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน เพื่อมอบประสบการณ์เสียงที่ดื่มด่ำและสมจริงราวกับอยู่ในโรงภาพยนตร์ แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจมากขึ้น Xiaomi Pad Mini ใช้ระบบปฏิบัติการ Xiaomi HyperOS ที่มอบประสบการณ์ใช้งานที่เหนือชั้นกว่าปกติ และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและความคิดสร้างสรรค์ของคุณด้วย Xiaomi HyperAI ชุดเครื่องมืออัจฉริยะที่ออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือมืออาชีพ และนักสร้างสรรค์ในชีวิตประจำวันเช่น เอ ไอ Writing สำหรับเขียนเนื้อหาอัตโนมัติ เอ ไอ Speech Recognition สำหรับจดจำเสียงพูด เอ ไอ Interpreter สำหรับแปลภาษา และ เอ ไอ Art สำหรับสร้างงานศิลปะ ลองนึกภาพว่าคุณสามารถวาดภาพหรือเขียนบทความได้ง่ายขึ้น พ้นด้วยความช่วยเหลือจาก เอ ไอ ยิ่งไปกว่านั้น ยังรองรับ Google Gemini Assistant และ Circle to Search with Google ได้อีกด้วยทำให้การค้นหาข้อมูลเป็นเรื่องสนุก และรวดเร็ว Xiaomi Pad Mini ขับเคลื่อนด้วยชิป MediaTek Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ ที่ให้ประสิทธิภาพสูงสำหรับการทำงานหลายอย่างพร้อมกันการท่องเว็บ และฟีเจอร์ เอ ไอ โดยใช้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ เจ็ดพันห้า ห้าร้อย เอ็ม เอ เอช ทิปที่รองรับการอ่านได้นานสูงสุด สิบเก้าจุดสองแปด ชั่วโมง หรือการเล่นวิดีโอต่อเนื่องนานสูงสุด สิบห้าจุดห้า ชั่วโมง พร้อมการชาร์จเร็ว Hypercharge หกสิบเจ็ด ดับเบิลยู และการชาร์จย้อนกลับแบบมีสายสูงสุด สิบแปด ดับเบิลยู ทำให้ Xiaomi Pad Mini กลายเป็น Power Bank ที่ชาร์จอุปกรณ์อื่น ๆ ได้อย่างสะดวก และนี่คือส่วนที่อาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่าง บางคนอาจโต้แย้งว่าการชาร์จย้อนกลับนี้ทำให้แท็บเล็ตกลายเป็นอุปกรณ์อเนกประสงค์แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าอาจทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วขึ้น คุณคิดเห็นอย่างไร เพื่อยกระดับประสบการณ์ใช้งาน Xiaomi Pad Mini ให้ดียิ่งขึ้น คุณสามารถเพิ่ม Xiaomi Focus Pen ที่ช่วยให้เขียนและวาดภาพได้อย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยความหน่วงต่ำระดับมิลลิวินาที และความไวต่อแรงกดสูง เหมาะสำหรับนักเรียนหรือศิลปินที่ต้องการความแม่นยำ นอกจากนี้ยังรองรับ Redmi Smart Pen ยี่สิบเอ็ด และ Xiaomi Pad Mini Cover เพื่อความสะดวกสบายในการพกพาและป้องกัน แท็บเล็ต Xiaomi Pad Mini มีให้เลือก สอง สีได้แก่ Grey และ Purple Xiaomi Pad Mini รุ่นความจุ สิบสอง จี บี ห้าร้อยสิบสอง จี บี พร้อมให้ลูกค้าสั่งจองล่วงหน้า ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะที่ Xiaomi Store สาขาสยามพารากอน สาขาเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงวาน สาขาดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค และช่องทางการจัดจำหน่ายทางออนไลน์แพลตฟอร์ม mi .com Shopee และ Lazada พิเศษ สำหรับลูกค้าที่สั่งจองรุ่นนี้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะได้รับ Xiaomi Focus Pen และ Xiaomi Pad Mini Cover ฟรีมูลค่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท นี่คือข้อเสนอที่อาจทำให้คุณลังเลว่าจะซื้อหรือไม่เพราะบางคนอาจเห็นว่า หามันคุ้มค่ามากแต่ก็มีเสียงบ่นว่าการจองล่วงหน้ามีข้อจำกัด Xiaomi Pad Mini รุ่นความจุ แปด จี บี สองร้อยห้าสิบหก จี บี พร้อมให้ลูกค้าสั่งจองล่วงหน้า ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะที่ Xiaomi Store สาขาสยามพารากอน สาขาเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงวาน สาขาดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค และช่องทางการจัดจำหน่ายทางออนไลน์แพลตฟอร์ม mi .com Shopee และ Lazada พิเศษ สำหรับลูกค้าที่สั่งจองรุ่นนี้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะได้รับ Xiaomi Pad Mini Cover ฟรีมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่มา เอ็น ที พี อาร์ เอ็น ที พี อาร์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash www tpad net slash tag slash ntp และนี่คือจุดที่เรื่องอาจกลายเป็นหัวข้อถกเถียง Xiaomi Pad Mini ราคาไม่แพงแต่บางคนอาจสงสัยว่ามันจะมาแทนที่แล็ปท็อปหรือสมาร์ทโฟนได้จริงหรือไม่ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการผสมผสาน เอ ไอ และดีไซน์กระทัดรัดนี้จะเปลี่ยนแปลงโลกของแท็บเล็ต แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างและบอกเราว่าคุณคิดว่าประเทศไทย พร้อมรับเทคโนโลยีแบบนี้หรือยัง